ตอนนี้เราอยู่ที่กาแฟบ้านไทลื้อนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ นี้เป็น จุดที่เราจะมาสั่งกาแฟนะครับ กาแฟบ้านไทลื้ออยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ ซึ่งขนมอะไรเยอะแยะ แล้วก็มีชั้นสองเลยนะ สามารถที่ขึ้นไปชั้นสองเพื่อที่จะไปดูบรรยากาศได้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูด้านนี้ ด้านนี้ก็มี ก็จะเป็นแบบว่า บรรยากาศสวนน่ารักน่ารัก มีทุ่งนาอย่างนี้ด้วยนะครับ มีน้ำพงน้ำพุ ไม่มีแบบที่ชาร์จแบตให้เราด้วยนะ แล้วก็จุดไฮไลท์ของเขาก็จะเป็นแบบโซนผ้านะ นี่นี่ให้ดูด้านนี้ มีร่ม บรรยากาศดีมาก ดูเห็นทุ่งนาเขียวขจีสวยงาม นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูด้านนี้ เนี่ยจุดนี้ จุดนี้มันจะเป็นจุดที่คนจะชอบนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ มาถ่ายคู่กับผ้า ตรงนี้ก็คือเอ่อมีจำหน่ายด้วยนะ เขาขายผ้าด้วย เนี่ยดู สวยดี นี่ ผ้าเยอะมาก ด้านบนเป็นร้านขายนะครับ นี่ ตรงนี้เขามีแบบ นี่ไง เป็นจุด กังหัน อันนี้ก็ตรงนั้นตรงนั้นคือเป็นจุดที่ให้เราไปนั่งดื่มเครื่องดื่มนู่นตรงนู้นกันมันจะมีซุ้มแบบซุ้มอยู่เรื่อยๆนะ คือเราสามารถที่จะแบบไปนั่งซุ้มนั่งดื่มเครื่องดื่ม นอนเล่นอะไรอย่างนี้ได้ตลอดนะครับเนี่ยเห็นไหม บรรยากาศดีอยู่นะ อ่าเดี๋ยวเราพาเดินย้อนกลับไปนี่ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายผ้านะครับ ขึ้นไปด้านบนได้ เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง เนี่ย มาถ่ายคู่กับผ้า มาถ่ายแบบ คอนเทนต์กับผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ กาแฟบ้านไทลื้อ ที่นั่งเยอะมาก นั่งยาว แค่ตรงนี้ก็คือเยอะละ แล้วก็ข้างในนู้นอีก แล้วก็ข้างบนนู้นอีกนะครับ มีหลายจุดนะ ให้เรามา นั่งพักผ่อนได้นะครับ ให้ดูด้านนี้ โอ้ แล้วคือ น่านก็เป็นอะไรไม่รู้ฝนตกทั้งวันเลย ตกตลอดเวลาตกไม่หยุดไม่หย่อน ดูหมอก ดีดีเลย ใครมาช่วงหน้าฝนนี้ก็ตก ฝนตกดีเลยแหละ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าแบบว่าใคร มาน่านก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านกาแฟไทลื้อนะครับ ก็จะมี ซุ้มให้นั่งพักผ่อน มีกาแฟต่างๆนานา มีกาแฟไทลื้อ เป็นกาแฟ กาแฟแล้วก็นม แล้วก็สตรอเบอรี่ผสมกันนะ สามอย่างกาแฟไทลื้อ ก็จะหวานๆหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ นี่เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวถ้าจะพาไปดูอะไรต่อก็ คอยดูในคลิปหน้านะครับ ว่าจะพาไปดูอะไรเพิ่มเติมนะครับอู้ภาพเขาสวยมากเลย ดูบรรยากาศ